นี่ครับอาซอยโอเซโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหหลับกลางอากาศครับดอกนี้ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ยาลำนารายเทปนี้ครับจะย้อนไปชมผลงานของกำไลหยกก่อล่มสีทองนักชกจอมเก๋าอดีตขุนพลศึกวันทรงชัยครับที่ไฟนี้โคจรมาเจอกับมอนซาเม็ด ติดตามรับชมกันครับคู่นี้นี่มวยเขมรทั้งใหญ่ทั้งยาวและก็ห้าวด้วยนะครับแต่สุดท้ายครับจบด้วยท่าอะไรต้องไปชมกันนะครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มกราคมปี 2017 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2560 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือกำไลหยกก่อล่มสีทอง เจอกับกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับเขมรเจ้าบ้านนะครับมอนซาเม็ด วันนี้ชกในพิกัด 57 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ มีขึ้นที่กัมพูชาที่เขมรนะ โหนี่น่าจะ 7-8 ปีละ เทปอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับต้องขออภัยแฟนๆมวยด้วยครับแต่ท่านมีเทปใหม่เมื่อไหร่จัดให้เมื่อนั้นเสิร์ฟให้เมื่อนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ดูเทปเก่าไปก่อนและนี่ก็คือนั่นน่ะ signature ของช่องเราครับดูไปเพลินๆก่อนครับดูไปพลางๆก่อนดูไปพลางๆก่อนนะใช้ได้ไหม ใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็ พิมพ์บอกหน่อยนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย อ่ะเมื่อสักครู่กำลังถอดมงคลครับเขมรนี่ถอดมงคลไวครับไทยนี่ต้องบริกรรมคาถาครับ ของมันมีครัวนะ นักชกไทยครับกำไลหยกกอล่มสีทองครับน้ำเงินอายุ 30 ปีในวันนั้นนะครับ 162 เซนติเมตรครับส่วนมอนซัมเมต25 ปีสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ165 เซนติเมตรครับ แต่ดูเหลี่ยมนี้ก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกันนะจังหวะนี้เกี่ยวโอ้เกี่ยวแน่นเลยนะแน่นไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะ จะไถนางนะมอนซัมเมต แดงเขมรนะน้ำเงินไทยนะกำไทยนี่นักชกไทยชื่อกำไลหยกนะถีบครับ ถีบไปแล้วเหมือนเท้าเปียกอะ ขยับจะหาจังหวะเข้าทางด้านของกำไลหยกครับกำไลหยกนี่ตอนสมัยต่อยมวยอยู่ต่อยศึกวันทรงชัยนะ ถือว่าเป็นขุนพลของศึกวันทรงชัยเลยทีเดียว จังหวะนี้สาดขวาครับแหมสาดขวาแล้วดูทรงแกเหมือนมั่นมากอะ เหมือนมั่นมากอะใหญ่ก็ใหญ่กว่านะ ขยับยังไม่ออกครับ กำไลหยกหาจังหวะอยู่ครับแหมต้องหาจังหวะครับตัวเล็กกว่าครับแล้วก็ต้องเดินหาด้วยเดินเข้าหาด้วย โยกขยับจะออกยังไม่ออกครับเป็นมวยชิงจังหวะอยู่ครับตอนนี้ขยับทีบ พยายามจะอาศัยความใหญ่ค่อยๆบดครับโอ้โหจังหวะนี้ครับสาดเข้าเต็มตีนเตี่ยครับขวาสองทีซ้อนเกี่ยวแล้วสาวด้วยหมัดครับ ปรากฏว่าหลังติดเชือกกรรมการแยกครับ โอ้โหอ่ะลุยกันใหม่ครับลุยกันใหม่ โยกหาจังหวะครับดูมอนซาเม็ดนะครับโอ้โหกวาดกาดสูงเลยโอ้ยหลุดไปทีเดียวโดนลงโทษเลยนะโดนซ้ายลงโทษแล้วเตะเรียกว่าเตะถวายเจ้า ขยับเข้าหาครับกระแทกยับ ทำลายจังหวะของนักชกเขมรครับเตะแล้วพับครับโอ้ยโดนทางด้านนักชกเขมรครับดันเข้าเชือกครับเสียหลักล้มไป อ่ะลุยกันใหม่มาการเรียกขึ้นมาครับ มาเห็นชัดเลยครับว่านักชกเขมรดูจะลอยกว่านะครับ เก๋านะใช้ได้นะมอนซาเม็ดลายนี้ครับ ปักแข้งไปหนึ่งทีครับ แหลกหมัดการ พยายามจะหาจังหวะอยู่ครับนักชกไทยกำไลหยก ตัวเล็กกว่าครับก็ต้องหาจังหวะเข้าทำครับ ขยับโยก ใส่ล่างไปแต่ยังไม่มีจังหวะเข้าครับ จังหวะนี้สาดแข้งไปหนึ่งทีครับแหมมอนสเม็ดนี่ยิ้มอ่อนยิ้มอ่อน ก็ยังไม่มีจังหวะเป็นชิ้นเป็นอันครับสำหรับนักชกไทยกำไลหยก อุ้ยนี่ครับโอ้ยจังหวะนี้คล้องรัดล็อกโอ้โหหมแหมกรรมการเห็นว่าติดข้างเชือกแยก กัน อ่ะลุยกันใหม่ ก็ยังต้องขยับเดินเข้าหาครับ นักชกไทยค่อยๆขยับนี่ครับสาดไปหนึ่งทีนตีนครับหนึ่งทีน <laughs> หนึ่งตีนครับเน้นเน้นเนื้อๆกันครับแข้งดอกนี้ของนักชกไทย ขยับขยับอ่ะคืนด้วยซ้ายครับคืนด้วยซ้ายพยายามจะตบหมัดแหม หมุนออกมาทันครับ อ่ะ ลุยกันใหม่ครับ มอนซอเมดเป็นฝ่ายเดินบ้างครับเป็นฝ่ายจี้เข้าบ้างครับ แม่ก็ยังเดินกันไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นมวยหาจังหวะดูโอ้โหดูกันเต้นดูที่นี่กัมพูชาที่นี่กัมพูชา โอ้โหเหมือนแกมั่นมากเลยนะมอนซาเม็ดนะ โอ้ค่อนข้างจะมั่นใจครับเดี๋ยวมาดูยกนี้ครับ ดูสิความมั่นใจของแกนี่จะทำให้เกมเนี่ยมันจบแบบไหนครับเพราะแกห้าวเหลือเกิน ตัวก็ใหญ่ครับ ไม่ยกที่แล้วนี่ เรียกว่าต่อยแบบสบายๆเลยนะมอนซาเม็ดโอ้ยแต่ดอกนี้หลุดครับหลุดเสร็จโยกโยกหาจังหวะครับยังไม่มีจังหวะเข้าครับโยก โอ้เดินดูเดินจี้ดูเดินจี้เริ่มบทโหดสวนด้วยหมัดครับสาดแข้งสวนมาอีกทีครับมอนซาเม็ดด้วยครับมันดอกโอ้ลูดเรียบร้อยครับสุดตูดโดงโอ้โหนั่ง โอ้โหนั่งคารวะเลยครับกรรมการนับ ใจเย็นค่อยๆนับโอ้ชักงงครับชักโอ้ชักมองพี่เลี้ยงช่วยกูด้วย ดังกูหักปะเนี่ยโอ้โห ยังไหวก็กรรมการ slow life นิดนึงเอามาขยับมาค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นโอ้ยยังเหลืออีกหลายยกโอ้โหเอาไปเป็นชุดครับหมัดชุดมาเลยครับ โอ้โหกำไลหยกจ้องแล้วครับจ้องแล้วจ้วงลำตัวก่อนจ้วงลำตัวก่อนนี่ครับโอ้โหมีจะก้านคอจะก้านคอหลุดเหรอหลุดเหรอหลุดแล้วโดนหมัดเป็นครับต้องกอดครับต้องกอดชาไม้ตายของกัมพูชามาแล้วครับต้องกอด กรรมการก็ใจเย็นๆใจเย็นๆอากลางเวทีกันใหม่ครับกระแทกโอ้โหยิงหมัดไปหมัดซ้ายไป ขวาขวาขวาก็นี่ซ้ายไปทีครับเอาเตะเตะกรรมการบอสใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวลูกกูตายใจเย็นโอ้โหอ้าวไม่นับอีกเฮ้ยโอ้โหมีอย่างนี้ด้วย นี่ครับเอาซ้ายโอ้เตะโอ้โหโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหหลับกลางอากาศครับดอกนี้ โอ้โห ซ้ายเต็มเต็มครับหลับกลางอากาศครับหลับกลางอากาศ โอ้แล้วจังหวะที่หลับเนี่ย slow life ค่อยๆนี่ดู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 โอ้โหหลับเป็นคนเมาเลยโอ้โหดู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  โอ้โห มาหลับหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องครับหลับหวานเจี๊ยบเลยครับ โอ้โห อันนี้ครับปฐมพยาบาลครับก็น่าจะฟื้นแล้วครับโอ้โห โดนศอกนี่ก็ พอสมควรเลยนะอึนเลยนะจังหวะนั้นลุกขึ้นมาได้นี่ แม่ค้ำจมูกเลยนะครับว่าดั้งกูหายไปไหนวะโอ้โหนี่ครับ โอ้ฝาลูกบวกครับ เป็นศอกซ้ายครับฝาลูกบวกไปครับฟันได้แคบกว่าลึกกว่าครับ โอ้โห เด็ดจริงๆครับศอกดอกนี้ของกำไลหยกครับนี่ยังไม่รวมแหม่จังหวะแกฟอลโล่นะตามไปนะโอ้โหสาวนี่ ขวาทั้งซ้ายทั้งแถบอะปักปักปักโอ้โหดอกหลังนี่หลับกลางอากาศเลยนะพี่น้องนะ โอ้โหเด็ดจริงๆครับต้นมันห้าวครับ ท้ายๆก็จบแบบนี้ครับต้องโดนประคองลงจากเวทีไป อ่ะรอชูมือครับ นี่ครับมั่นใจครับโอ้โหศอกกันนี่เด็ดจริงๆครับแล้วกรรมการก็ slow life ใจเย็นใจเย็นไอ้ดอกลูกสองอ่ะจริงๆน่านับนะไม่นับครับแกใจดีมากๆครับกรรมการ แล้วก็เรียบร้อยครับกำไลหยกกอล่มสีทองครับเป็นฝ่ายต่อยหมัดซ้ายครับเอาชนะน็อกมอนสเม็ดนักชกกัมพูชาไปในยกที่2เท่านั้นเองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ